เอาละครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเป็น GG Channel ก็อยู่ในเกม Battlefield V นะครับผมตอนนี้อยู่ในสมรภูมิ ตอนนี้อยู่ในสมรภูมิเยอรมันกับอังกฤษนะผมตอนนี้ผมเป็นฝ่ายเยอรมันนะครับผมในด่านที่ต้องยึดฐานเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้นะผมเหมือนตอนนี้ครับเหมือนทีมของเราจะโดนนำไปหรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่ครับ โอเคมาเรามาเริ่มสมรภูมินี้กันครับท่านผู้ชม ยิงไป1เม็ด เป็นหน่วยสไนแล้วกัน โอเค เหมือนว่าหน่วยหน้าของเรานั้นกำลังจะยิงอยู่ข้างหน้าตรงนู้น ผมยิงไปโดนครับผมแต่ไม่ร่วงนั่นเองยิงไป นอนเหรอ นอนก็เอ้าผมยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมเพราะผมนานๆจะเล่นทีนะ ทุกท่านน่าจะรู้อยู่นะสำหรับใครที่ดูช่องผมอยู่ผมเล่นแต่ Roblox เอ้ยอยู่ข้างหน้าผมนี่เอง โป้งอุ้ยผมไม่ทันท่านผู้ชม ยิงพุกขึ้นไป โป้ง ผมได้ยินเสียงตัวใกล้ใกล้มาก เพื่อนเปล่า โอเคเพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อน แป๊บนึงนะครับตอนนี้มันกำลังชุลมุนวุ่นวาย โอ้ผมเห็นแล้วท่านผู้ชม ขออีกที ขออีกทีโผล่มา โดนหัวไป ต้องเล่นแบบว่าโปรหน่อยนะผมแบบโปรเชตุ้ยทำไมผมลิ้นพันจังวะ โดนเฉย professional นะที่เขาเรียกกัน ลิ้นพันหมดแล้ว สงครามกำลังดุเดือดในตอนนี้ ดุเดือด โอ้เรียบร้อยรถถังยิงให้แล้วครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหมือนจะโดนยึด F กับ G นะฮะอุ้ยกระสุนมาผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ผมคงต้องเป็นฝ่ายบุกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปตรงจุดเดี๋ยวผมจะไปจุด G ก่อนแล้วกันนะครับผมโดยที่เอาสไนไปก่อนถ้าไม่รอดเราก็เปลี่ยนเป็นหน่วยหน้านะฮะ เมื่อกี้เหมือนรถถังกำลังยิงอะไรยิงคนหรือว่า ยิงรถถังกันเองเอ้ย โอ้โหยืนกันเป็นกลุ่มเลยท่านผู้ชมผมขอวางตรงนี้เลยกันแล้วกันทุยว่าผมลิ้นพันบ่อยจังวะ ผมขอวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ไม่โดน โดนหัวไปครับ โอ้ยอะไรผ่านหัว อ่าฮะ ไม่โดนครับ โดนแต่ไม่ล่วงฮะ ยิงโดนแต่ไม่ตาย ผมคงต้องเล่นแบบซิกแซกซิกแซกหน่อยแล้วไม่งั้นนะผมอาจจะล่วงแทน ข้างบนมี snipe ครับต้องระวัง อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยผมต้องอุ้ยผมหลบ snipe ไม่ทันผมก็เลยบอกแล้วผมต้องหลบ snipe อ๋อ ตายหนึ่งตายหนึ่งหน่วยตายหนึ่งหน่วย ตายหนึ่งหน่วยโอ้ ถ้าผมเล่นอยู่ตรงนี้ผมคงไม่ได้แน่นอนเลยอุ้ยถ้าผมเล่นไปแล้วจบ ถ้าผมเล่นตรงนี้ผมคงไม่ได้แน่นอน โอเคผมเรียกอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ผมเป็นหัวนะ หัวทีม โอ้โอ้เน็ตโอ้โห600ดีนะผมมันยังไม่ได้บุกถ้าบุกโอ้โหคือจบเลย แล้วผมคงต้องสอดส่องก่อนนะผมก่อนที่ผมจะบุกไปไม่งั้น โอเคผมเห็นเพื่อนบุกไปแล้วเฮ้ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไปไหนไอ้หนู โอ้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  ว้า เจ็บตูดเจ็บตูดโดนยิงตูดโอเคข้างบนยิงให้ครับ ผมหวังว่าระหว่างที่ผมกำลังวิ่งอยู่นะผมจะไม่โดนผมขออีโบสุ่มๆไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้โดนหรือเปล่ายิงสุ่มไปก่อน ปบปบปบไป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  โอเคผมวิ่งมาแล้วผมจะไปยึดดีก่อนแล้วกัน ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค อ่าฮะ อุ้ยโอ้โหทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นวะอ๋ออยู่ตรงนี้ คนละที่กับที่ผมมองเลย มันเฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างมาข้างล่างมาเพื่อนข้างล่างมา มีอีกไหม ถ้ามีก็บอกมาไม่งั้น ไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีแล้ว โอเคผมต้องบุกไปใหม่ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมบุกไปแบบไม่แนบเนียน ผมก็ยิงอีโบสุ่มไปก่อนแล้วกัน สุ่มไปก่อนครับสงครามไม่มีจุดที่แน่นอน ผมพูดอะไรของผมไปเนี่ย โอเคตอนนี้ผมจะพยายามเข้าใกล้ฐานให้ได้มากที่สุดนะ พยายามอ้อม เกมนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครตามนี่คือแบบมันมองยากมากนะครับผมคน ดูบอกว่าทางนู้นจะมีการยิงกันครับผมแต่ผมไม่สนใจผมมา จุดดีก่อนแล้วกัน ใกล้ๆผมมีรถถังครับ ใกล้ๆผมมีรถถังแต่ผมเพิ่งยิง โอเคเหมือนรถถังเข้าใกล้ผมมาครับ ปาระเบิดไปได้ไหม โอ้โหไม่โดนชิบหายแล้วไม่เป็นไรผมหลบก่อนก่อนที่รถถังจะรู้ตัว โอเค ตอนนี้ผมเข้าใกล้จุดดีมากเลยครับตอนนี้ผมอยู่จุดไหนมากที่สุด ผมอยู่จุด C มากที่สุดโอเคผมอยู่ C ก่อนผมขอเปลี่ยนแผนก่อนแล้วกัน นะ เฮ้ย ผมยิงเสียงตีน โอ้โหผม ยิงไม่ทันอ่ะผมนึกว่าอยู่ข้างล่าง ผมว่าผมต้องได้เล่นสไนแล้วแหละท่านผู้ชม ถ้าผมบุกไม่รอดอย่างนี้นะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ อุ๊ย โอ้โหขนาดกูวิ่งอยู่มึงยิงกูโดนดิเหรอ เพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบัง ยิงกดให้ยิงกดให้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ตายครับสวย ตายไป ขอเติมกระสุนก่อนโอเค ผมจะบุกแล้วแต่ผมไม่บุกตรงๆอย่างนี้หรอกผมจะไป โอ้ โอ้ โอ้หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน โอ้โหเกือบตายไม่มียาด้วย เอ้าเฮ้ยเรียบร้อย นี่ผมโคตรโง่เลยเนี่ย ผมขอเกิดตรงเพื่อนแล้วกันนะ อ๋อเมื่อกี้ โดนหัวไป เฮ้ยผมไม่ทันครับ เหมือนรถถังพยายามจะยิงอัดมาตรงผมนะ โดนหัวไปครับผม โอ้ ระวังนะเพื่อน โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง ผมขอช่วยเพื่อนก่อน มามามาลุกลุกลุก ทำใจดีไว้ สงครามนี้มันจะไม่มีวันจบเพื่อน
Das! Verdammt gefährlich!
ผมหาตัวที่มันยิงผมกับเพื่อนอ๋อเจอแล้ว โดนครับแต่ไม่ตายนะ ใช่เปล่าวะ ผมยิงอะไรผมยังไม่รู้เลยนะ โอ้ยโอ้โหใช่ครับแต่ผมยิงโดนนะเมื่อกี้แต่มันไม่ตาย เลือดเหลืออยู่นิดนึง นะเพื่อนอยู่ไหม เพื่อนอยู่ไหม โอ้เพื่อนไม่อยู่กับผมอ่ะจบแล้ว จุด G โดนยึดครับ ผมขอไป G ก่อน G โดนยึดขอมา G ก่อนแล้วกัน ไม่ได้การแล้วผมว่า จะคุมอะไรไม่ได้แล้วนะผมเดี๋ยว ว้าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ เอ้ยสุดยอดเพื่อนสุดยอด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 มากๆขอกำลังเสริม ผมไม่รู้จะบุกตรงไหนเลยอะ ออกมาสิว่า พยายามยิงกดไว้ก่อนครับผมไม่รู้ว่ายิงได้หรือเปล่าแต่ว่ายิงกดไว้ก่อนเนี่ยจังหวะนี้ อีโบะสวนไปครับ โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอยิงกดไว้ก่อน ใครร้องอยู่ข้างหู เอ้ยเจอละอยู่ตรงนู้นอะ มองไม่เห็นเลยครับ ตรงไหนผมสร้างที่กำบังได้บ้างเนี่ยสร้างตรงไหนไม่ได้เลย เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ครับ สร้างไว้ คนละที่แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ สุดยอด โอเค เฮ้ย ตรงไหนวะ ตายไป มาอีกตัว ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ ไม่ต้องมาตั้งกงตั้งกิ้วอะไรกันเลย คะแนนเขานำมากเลยท่านผู้ชม จะโอ้โหซีก็โดนยึดผมต้องไปซีผมต้องหาที่กันให้ได้ตอนเนี้ย โหรถถัง ชี้หายแล้วรถถัง ระเบิดสุดยอด อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันยิงรัวจังอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชม มันเป็นปืนเคาะนะครับแต่ดู ที่มันยิงดิ เฮ้ย อย่าให้ผมได้ขับเครื่องบิน อย่าให้ผมได้ขับเครื่องบิน ได้เวลา โอ้โห โอ้โห กูเพิ่งได้ขับ ใจเย็น อย่าเพิ่ง กูเพิ่งได้ขับ กูเพิ่งได้ขับ กูเพิ่งได้ขับเครื่องบินเอง ใจเย็นก่อน ค่อยๆคุย ผมเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด ผมไม่มีพิษมีภัย ไอตัวนั้นอยู่ตรงไหนครับ โอ้ไม่โดนเลยครับเฉียดไปนิดเดียว ยังอยู่ที่เครื่องบินเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมโดน ยิงจากตรงไหน อ๋อโตโตโหโตโหโตโหโหโห ไม่ให้กูหา ไม่ได้กูหายใจหายคอกันเลย ลิ้นก็พันเก่งเหลือเกิน รู้สึกว่า เราจะเล่นไปได้ยากมากท่านผู้ชม มันมีโอกาสน้อยแบบน้อยมากๆผม เราคงรู้เกมแล้วว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปนะ คงไม่ต้องพูดกันมากมายนะครับ ตกใจหมด แพ้แน่เลย หลายคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่บุก พยายามบุกครับ แต่มันบุกยากนะ แล้วก็พยายามเล่นสไตล์ตัวเองด้วยนะ คือตอนนี้แค่ผมเห็นเพื่อนวิ่งไปเพื่อนก็หลับแล้วครับ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะวิ่งไปยังไงอะ เฮ้ย เนี่ย ไอตัว อ๋อ นี่รถถังยิงผม มันอยู่เยอะมากเลยอะ เครื่องบิน2ลำเลย ไม่มีใครเล่นเครื่องบินเลยอะถามจริง งั้นผมเล่นเอง ผมจะไปทิ้งระเบิดจุด C เฮ้อ แพ้ครับ อ๋อ มันเล่นยากมากท่านผู้ชมมันไม่ยากหรอกแต่ ไม่บุกนะ เพราะว่าตอนผมเข้าเกมมาก็สกอร์ก็ ฮะ สรุปใครแพ้ใครชนะครับเนี่ย ตอนผมเข้าเกมนะสกอร์ผมก็ตกไปเยอะแล้ว โอเคครับผมสำหรับ part นี้ ไม่ใช่ part นี้สิสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ครับผมเยอะมาก ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Battlefield อีกนะผมคอมเมนต์บอกได้นะผมแล้วผมก็จะสลับลงนะครับผมระหว่าง เกมต่างๆแล้วก็ Roblox แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Roblox นะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าลงคลิปน้อยหน่อยก็เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างนะครับผมตอนนี้ ผมขอตัวลาไปแล้วนะผม สวัสดีครับ